เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปขายข้าว ให้ เอฟ ซี เขียงไปขายข้าวมาเขียง โอ้มันก็เข้าท่าอยู่เนาะ มากว่ะ เดี๋ยวมื้อนี้พาเขียงไปขาย
แต่กูตื่นกูไรซื้อแล้วคนไรเลย
แม่นบ่
นี่แม่ว่าถ้าถ้ามันได้สองพันก็ซื้อกูแม่ ใช้หน้าตรงนั้นไม่ใช่
เมื่อโทรศัพท์มานำบ่
มึงเรื่องนานแล้วมึงบ่แบบ เอ๊ะกูเปียกเขา เขาสามสิบห้า สามสิบหก ชุมมากูกินแต่ข้าวเจ้าเถอะ ปีหน้ากูสิไปในบ้านดอก
เรียงมันบ่เหลือติ
ร้อนผู้ใหญ่เล่าผู้ใหญ่ ร้อน
ฮะ
ปีหน้า ปีหน้า กูสิเฮ็ดใหม่กูเฮ็ดดีๆถ้าแล้วกูว่ากูสิขายเลย ขายตุบนี่นะกูสิขายรถไถคันนี้พร้อมเลย กูกูเซาเล่นรถไถคันนี้แล้วกูสิไปเอารถคันนั้น คันนั้นกูอยู่สารคามมื้อนี้แม่มึง สามหกไหม ก็ขายแสนสองว่ะ กูเบิ่งก่อนกูเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำก่อน กูสิขายรถไถคันนี้พร้อมเลย กูต้องประกาศขายรถไถคันนี้ก่อนกูสิเอาสามหกคันแสนสามหมื่นหนึ่งไหม สามหกไหม รถบ้าน สภาพดีกว่ามีอยู่เด้เป็นรถบ้านแต่ มันไฟหน้าแตกก็ซื้อมาเปลี่ยนก็ได้ เฮ็ดบ่ได้นะแต่ เฮ็ดบ่ได้นะตอรี่วะ มันให้แต่ผ่านหน้ากับผ่านสามวะ เอ้ยผ่านห้าผ่านหกไหม กับผ่านสาม แสนสามหมื่น ผู้สาวหักสารคามได้หาให้ แล้วพอเฒ่ามันละวะ ให้มันใส่เลย เขาไม่กินบ่ล่ะเบิ่งเดียวเบิ่งใกล้แล้วไหม ตอน หน้าเขาหน้าพงพุ่นมันก็เป็นบ้านเหรอ ตรงบ้านของไผ ไม่น่าเห็นตรงนี้น้ำมึงจะว่าแบบ ว่าว่ามันหา ใช่ดี มันนี่ไปใช้ตัดหญ้าปะ
จางอ่อนข้างหนึ่งดิ
อ่อนตัวทาง ตัดหญ้าไม่ยากครับ
กูก็สูบแล้ววะ
อะ
กูก็สูบแล้ว มันหนักเขามันหนักทางพี่ดิเจียง
เออมันหนักทางกูเลย มึงไม่ได้ถิ่มไปทางกูหรอ
ทางไหน
มึงไม่ได้ถิ่มไปทางมึงเลย
เอาทางกูงงงามไป
มึงมาแล้วกูไม่ได้ใส่ทางผิดหรอก อันนี้มันช่างที่ดีอยู่เนี่ย มึงเลี้ยง จิตสองคนกับหมากูบ่ปิงเด้อ หมาก็ออก เช้าขึ้นกูว่าอยู่หมากูบ่มากินข้าวว่ะมันได้แทงมันเป็นอยู่วัด มันไปเอิ้นอีแม่อยู่วัด เอาความมือเอิ้นงักงักงักเนาะ แม่ว่าชนหน้าพ่อมันแม่ อืมเดี๋ยวสกูตเตอร์ ถ้ากูเอาสองพันห้าไอ้มันสองพันหกค่าส่ง กูก็บ่
สามพันนี่มาสองพันอย่างเดียวเลย
บ่อีกคันหนึ่งแหม ไม่ได้ว่าอีแม่บ่เอาว่ะ เอาคันนี้แหละสามพันหกเหรอ แต่แรกเราจะเอารถอันสามพันเก้าแหม โอ้บ่แม่นสามหมื่นเก้าเดี๋ยวแล้วว่ะ แม่เอาคันนี้บ่เอ้าแท้ซื้อมันแพงโพดบ่วะ อันนี้กูให้เบิ่งสีฟ้านะ รถดำได้พร้อมบ่เด้เขาว่า ดังอีดหน่อยๆ มันสิซ่อมยากบ่วะ แบตเตอรี่รถไถกูก็เสื่อมแล้วบ่เสื่อมหรอกว่าชาตินี้มึง เราซื้อสักอยากอ่านไถคันนั้น ไถนานำกันแหมก็ซื้อ หกหมื่นห้าหนึ่งแม่รถมึง รถสองเขาแต่บ่มีผ่านหน้าแหมว่าน้องบ่าวมึงซื้อ ไปนี่ แต่ว่า สิพามีฤทธิ์ไปเอาหน่อไม้เดี๋ยวนี้แต่กูสิมันขายบ่อยู่ เพิ่นที่เห็นกูขายของยามยามใดเนาะกูจะขายแต่โดนแล้วแต่ขายช่วงพุ่นให้พอดีเลยขายจังยี่สิบ อีพี่จะเพิ่มขายฉันจะเพิ่มขายเลย อยากบอกกูแล้วจังซี่ยามมันลงมันเป็นจังซี่ล่ะ นี่เก็บเงินซื้อโดรนเล่นบ่ โอ้ลำใหญ่ ถ่ายทำกล้องมุมสูงยามไปเฮ็ดงานโอ้คือสิดีวะเนาะ มึงกินข้าวมาไป
อืม
พอดีราคาเขามาหากินข้าวตลาด
บู๊ยเสียแข็งกว่า
มีเสียบดีร้านน่ะ คืออยากกินตับปลาหมึกล่ะ
เอาเงินไป กินร้านเก่าวะ
ร้านใดร้านนั้นน่ะ
อืมแซ่บบ่เกาะ
โอ้แซ่บ
ฮะ
สั่งแม่ค้า แม่ค้ากินเบียร์เฮ็ดแนวกินลำบาก เนี่ยฉันมีมาแสนสามอะ
อืมก็อยู่เอานำมึงอยู่หั่นแหละ
โอ้เห็นคันแบบนี้ล่ะ ในเฟซอะ
รถเขาดำอ่ะ
เออ บ่ว่าต่อแสนหนึ่งได้บ่ประกอบพวกนี้พะนะอีกคันหนึ่งหกหมื่น หกมันเป็นรถรุ่นของสูแหละแต่มันเก่าแล้วเก่าโอ้กูบ่เอาดอกว่าจั่งซี้น่ะ ไปถามรถปิ ราคารถปิกอัพแม่งโคตรถูกเลยห้าหมื่นห้า สภาพแบบของพญพลใหม่กว่าของพญพลอีกบ่ ห้าหมื่นห้าแม่เอาบ่จั่งซี้มึงขายมึงอยากได้มึงก็เอารถตั่ว โอ้ย เอาไปบอกแล้วมันโพสต์ขายแต่โดนแล้ว เพิ่นสิขายรถยามใดแม่หมาหอนอยู่รถไถนำนั้นเลย ปากกูเจ้าว่าสิขายยามใดหอนเบิ่นมันพามาหันก็หอน รถไถโอนล่ะ หอนไปหอนมามันสิคิดบ่ในใจ รู้อยู่ว่าพ่อกูบ่อยากให้เล่นรถน้อยมันอยากให้เล่นรถใหญ่ ซื้อก็ซื้อใหญ่ไปโลดแล้วว่ะ บ่อยากได้สามหกเดี๋ยวทำความฝันให้เลาก่อน ว่า เอ็ม สิบเอ็ด มันคือราคาล้านสองแม่งกูบ่ลงว่ะ อื้อหากี่แปดแสนนึงเด้เฮ้ย หากี่ รถได้เต็นท์นี่บ่ดีเนาะมึงว่าบ่
อืม
สั่งในหน้าบ่ มันบ่ได้ผ่านในหน้าบ่แม่นรถในเต็นท์ เขาจับยึดมา เขาไปหาครับ ผมจะโทรไปหาเหรียญแล้วมาโจไอ้โจรุ่นใดดีเจ้าขับมานี่ ดีบ่ดีขับแม่งหมดเลยที่ว่า นี่ มันแต่แก่ได้บ่ บุกโม่เศร้าขับแคทแล้วว่ามาขับคู่สูวะ อ่าเป็นงานนี่แหละครับ อือ ปีแล้วกูพาพ่อใหญ่มาเสียนี่ กูนึกมึงเต็มกูนึกมึงแต่มึงมาเส้นนี้ พ่อใหญ่มันไปทางไหนล่ะ ไม่จำได้บ่จำได้มันไปหาถามร้านกูที่บ้าน
ก็มาพามามามาเสร็จแล้ว
เส้นนี้แหละ กูจะโค้งกลับขึ้นบ้านกูขามวะไปหม่องปีมึงเข้าไปทางเก่าหุ่นไหม เราบ่ไปว่ะเราเส้นมันบ่ดีเส้นมันบ่ดี นี่นี่นี่ยางมันตัว
ว่าแต่ว่ามึงไปฮอดไวอยู่เดะมึง
บ่ไปทางไหน ต้องไป ขี่โอ้แหงอยู่ที่รถคันนั้น กูขี่ธรรมดาเลย ว่าทางนี้มันไกลไกลว่ะ
แล้วเข้าทางดำหม้องนี้บ่รึเลาเข้าบ้านกุดฮู
ถนนใหม่นี่แหม ถนนที่มันเป็นทางลาดยางใหม่ไหม
โอ้ เข้าบ้านพระเจ้าอะ
เออ
ไปต่อวะ
โอ้เต่าน้อย ไปปล่อยเต่าเล่นพุ่นเด้ กูเซาจับเต่าแล้วล่ะจับบ่ได้แม่ง <laughs> โอ้ก็บ่น่าไปปีนเต่าขึ้นจั่งซี้นะ อ๋อเต่าใหญ่สองตัวเนาะ น้องบ้านเราคือบ่เห็นขุดเห็นเต่าจักเที่ย ล่าหมีเขาแล้วได้ล่าได้อยู่ดิ หมีหมีอยู่ขอนแก่นน่ะ พอเห็นแล้วคุณหมอสิฉีดยาหมีไล่มา <laughs> มึงไปเบิ่งคลิปในข่าวเด้อหมีไล่หมอหมอไล่หมี ไอ้พวกมึง ส่วนกูจะก็แม่แม่ขายเขาแล้วเว้ย อยากยังก็ไม่ยิง แต่แล้วเราสิได้เงินนำกูจินดามื้ออื่นเป็นสามพัน ไปขายที่ร้อยขายรถขายขายขายมึงซื้อปุ๋ยมึงซื้อปุ๋ยมาให้กูนะ
เนี่ยมันมาแซงเฮ็ดหยังนี่เส้นนี่เขาบ่ให้แซงนี่
บ่แม่นมึงใจร้อนมึงซื้อไหม
อยากซื้อใหม่ติ
เออ มันอยากเจิมรถใหม่พร้อมกันล่ะ อิหยัง